สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่การจะซื้อจะขายนะครับมิตซูแคป แคบ aero body นะฮะยุคนั้นปี เก้าสิบ นะครับแต่รถคันนี้จดทะเบียนปี เก้าสิบสาม ครับผม สมรรถนะเขานะฮะขับดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นเจี๊ยบไหมขับดีหรือเปล่าต้องตามผมไปนะครับสีบางๆรถคันนี้เคยทำสีมาแล้วนะครับผมเราตามกันไปเลยว่าจะ สภาพดียังไงครับพี่น้องครับผมอ่า เริ่มจากฝากระโปรงกันนะครับ บางนะครับบางนะฮะบางบางเราก็จะดูภายใน ภายในภายในของเครื่องภายในของเครื่อง ของเครื่องก่อนสเต็ปเดิมครับพี่น้องครับผมสเต็ปเดิมครับอ่า ของเครื่องนะฮะเริ่มจากนะฝั่งด้านซ้ายตะเข็บครับผมก็ทำสีมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีสไลด์นะครับพี่น้อง ฝากระโปรงครับก็ตะเข็บเดิมก็ยังเห็นความจริงใจอยู่นะครับพี่น้องไล่เลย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 ครับผมไล่เลยนะแล้วมาจบอยู่ที่ฝั่งด้านนี้ครับผม แก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายไล่เลยไล่เลยครับผมนะ รถคันนี้ก็มีพวงมาลัย power โรงงานนะครับ power โรงงานนะครับผม คานหน้านะฮะไม่มีสไลด์ครับพี่น้องครับด้านหน้าก็ดูเท่านี้ก่อนนะจะปิดฝาโปรงครับเดี๋ยวผมจะพาดูอีกนิดนึงครับผมไปกันเรื่อยๆครับเราก็จะไปต่อที่แก้มด้านขวานะแก้มด้านขวา บางครับบางนะครับบางเน้นทำสีมาแล้วแต่ก็บางครับผม ไล่ไปเลยครับ หลังคานะฮะยังฟังเพราะปัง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 นะครับผมอ่านะครับ แคบแคบด้านขวาครับพี่น้องครับผม สมัยนั้นเนี่ยเขาลุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากนะครับ aero body รุ่นนี้ครับใครครอบครองไปแล้วว้ายขับสบายมากมายครับผม เอาไล่มาเลยครับโอ้ฝาท้ายจะหนานิดนึงครับหนานิดนึงแต่สียังสดยังแจ่มอยู่ครับพี่น้องครับผมมาสะโพกด้านซ้ายไล่ไปเรื่อยครับผม ไล่เรื่อยครับผม แก้ม อขออภัยครับผมเป็นแคบด้านซ้ายนะครับมาดูหลังคากันนิดนึงครับ บางเหมือนเดิมนะครับ ไล่มาเลยครับประตูด้านคนนั่งครับผม ฟังเสียงเพราะๆนะครับพี่น้องครับผมมาดูคาน ดูคานหน้านะครับคานหน้าแล้วใต้ นี่ครับผมใต้กันชนครับ โอเคนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาดูเริ่มจากยางครับยางยางครับผมยางยาง ยางเขาใช้อะไรเหรอ ต้องดูกันนิดนึงครับยางดูหน่อยเป็น ยางหาก่อนเด้อพี่น้องเลยสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับยางนะครับ เป็น Bridgestone ครับ Bridgestone ดูซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อนี่เขา ติดกุกุล้อมานะครับกุล้อมานะครับกุล้อมาเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม ดูดูด้านล่างก่อน ด้านล่างนะครับด้านล่างเจ็ดซีนะเจ็ดซีครับผมเจ็ดซีไล่ไปเรื่อยเลย ครับ เจ็ดซีนะฮะไม่มีรอยพ่นนะครับไม่มีรอยพ่นไม่มีกันสนิมนะครับ ไล่เลยนะครับ อ่ามาเรื่อยๆนะครับผมอ่าเข้ามาดูนะครับยางยางนะยางด้านขวาหลังนะครับ ยางอะไรเหรอ ยางก็จะเป็นสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับก็จะเป็นชุดของเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมเมื่อกี้ขออภัยนะฮะลืมลืมอ่านนะฮะปียางรถไปนะครับสองพันสิบเก้านะครับยางนะครับสองพันสิบเก้านะครับเดือนแปดครับผมกูล้อฝั่งด้านนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับกูล้อดูโฟกัสไปที่ชัดซีนะครับชัดซีด้านด้านหลังหลังขวาเนี่ยครับผม เป็นไงครับไล่ดูเลยนะครับนั่นเลยเอาไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยครับผม ไล่ไปเรื่อยนั่นเลย เอ๊ะ ยางอะไหล่โล้นนะครับโล้นนะครับเฟืองท้ายนะไม่มีเยิ้มครับผมไม่มีเยิ้มแห้งสนิทครับหูนงหูแหนบโอเคนะครับงั้นผมเปิดฝาท้ายดูครับ ฝาท้ายตรงนี้นะครับ มีเฉพาะ liner ปิดฝาท้ายเท่านั้นนะครับภายด้านในไม่มีครับผม ไล่เรื่อยนะครับผมทีนี้เราจะดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างสะโพกด้านซ้ายสะโพกด้านซ้ายก็เห็นแหนบก่อนนะเห็นแหนบก่อน ไล่ไปเรื่อยนะครับ แล้วยางนะฮะยางหลังซ้ายครับผมก็ยังคงใช้ยางอะไรเหรอสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับชุดของเขาไหมอ๋อสองพันสิบเก้านะฮะคิดว่าคงจะเป็นเซ็ตเซ็ตเซ็ตในชุดของเขานะครับผม กูล้อนะครับซุ้มล้อนะมีการแต่งด้วยกูล้อ ครับเอาไล่ไปเลยหูแหนบหูแหนบแล้วก็ชัดซีฝั่งด้านด้านด้านฝั่งด้านซ้ายนะครับผมไล่เรื่อยนะครับ ไม่มีไม่มีพ่นสีนะฮะไม่มีแต่งบริชุดครับผม ปึ๊บนั่นเลยไล่มาเลยนะครับผม เราก็จะมาดูกันอยู่ที่อ้าวล้อหน้าซ้ายครับผมล้อหน้าซ้ายเขาใช้ยางอะไรเหรอ ดูนะฮะชุดเดียวกันนะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกครับผม อายุยางนะฮะสองพันสิบเก้านะฮะ ทั้งทั้งเซ็ตก็คือสี่สี่ล้อนะครับก็จะเป็นนะฮะชุดเดียวกันนะครับกูล้อก็มีแต่งเหมือนเดิมครับผมอ่าเรากลับมาดูนะฮะกลับมาดู ประตูด้านซ้ายตะเข็บเป็นยังไงเหรอนะ ตะเข็บนะไม่มีแก่ครับพี่น้องครับผม ยังคงความสภาพนะครับก่อนทำสีก็ยังไล่ดูเหมือนเดิมครับมาดูบันไดครับ บันไดนะครับรอยอาร์คซ้ายขวาครบนะครับเป็นบันไดเก่านะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ไล่ดูครับผมมาดูด้านซุ้มปัดซุ้มประตูนะฮะด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะฮะ ยังใสแจ๋วครับดูภายในครับภายใน ภายในนะครับโฟกัสไปเลยครับภายในครับผม เป็นจอมนนะฮะรุ่นนี้เป็นจอมนนะครับดูด้านหลังแคปนะฮะเราโฟกัสไปที่ด้านหลังแคปนะครับเริ่มต้นโฟกัสอยู่ที่ประตูด้านซ้ายของคนนั่งนะครับ ฝ้าฝ้าเพดานหน่อยฮะฝ้าเพดาน สูงขึ้นไปครับผมโอเคครับ จะปิดฝากระโปรงด้านเออจะปิดประตูด้านนี้นะครับ เราจะไปโฟกัสด้านนู้นครับผม อ่า แผงประตูครับ แผงประตูก็ประมาณขนาดนี้ครับแล้วดูตะเข็บนะฮะตะเข็บก็ยังมีเห็นครับพี่น้องครับผมนะ ทำสีมาเหมือนกันทั้งคันนั่นแหละครับ รอยอาร์คบันไดนะครับรอยอาร์คบันไดยังครบนะครับไล่ไปเลยนะครับ นี่โอ้ไอแผ่นนี้นะฮะแผ่นข้อควรระวังนะฮะเกี่ยวกับพวกเอ่อเติมยางนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ยังอยู่ครบครับพี่น้องเอาไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปครับ เอาดูฝ้าเพดานหน่อยครับ ฝ้าเพดานปึ๊บ ไฟในเก๋งยังใช้ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาลองขับดูนะครับ สมรรถนะในการลองขับจะแจ่มจะเจ๋งขนาดไหนครับแป๊บนึงครับผม ไปกันเลย เดี๋ยวดูเครื่องหน่อยครับเครื่องนะครับเมื่อกี้นี่สายพานจะมีดังนิดนึงครับสายพานหย่อนนิดนะฮะ เราก็จะมีการตั้งสายพานทั้งนิดนึงก็ถือว่าโอเคครับผม ดูรถเก่าก็ดูยังไงฮะถึงมีความสบายใจในเรื่องการตัดสินใจออกไอไหมห้องเครื่องเรามาดูกันออกไอไหมเครื่องที่เราชักออกมาเกนะฮะดูเกเกมีออกไอกันไหม ฮะ ยังแจ่มยังแข็งครับผม เครื่องฟังเพราะเครื่องฟังเพราะเรามาดูหม้อน้ำครับหม้อน้ำ หม้อน้ำมีมีวนดีไหม ครับ ให้ความมั่นใจได้เลยนะครับในเรื่องเครื่องนะฮะ ป้ายวงกลมครับป้ายวงกลม ยี่สิบสองเมษายนยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เรามาดูวัดรอบเครื่องกันครับวัดรอบเครื่อง วัดรอบเครื่องเข็มไมล์วิ่งเท่าไหร่ นะครับรถคันนี้เข็มไมล์วิ่งห้าแสนแปดกว่านะครับห้าแสนแปดกว่านะฮะ ก็อีกหกแสนถึงต้องเปลี่ยนสายพานที่วิ่งครับอีกประมาณหมื่นกิโลนะครับแล้วก็เกน้ำมันนะฮะใช้ได้ครับผมเอาเกความร้อนเกความร้อนนะครับวัดรอบเครื่องนะฮะวัดรอบเครื่องนะครับ นาฬิกาคอสนาฬิกาคอสนะฮะตอนนี้เป็นเวลาสิบสองนาฬิกานะฮะเท่านาฬิกาผมเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะปล่องแอร์นะครับปล่องแอร์นู่นนี่นั่นครับยังครบนู่นนี่นั่นทุกอย่างครับคันนี้เบรกมือนะฮะเบรกมือใช้ไม่ได้ครับมาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ปกติไหม โอเคนะครับปรับสูงต่ำปกตินะครับวันนี้เบรกมือใช้ไม่ได้นะครับเรามาดูอ่าเมื่อกี้เราดูอันนี้แล้วเนาะ นะไฟไฟไฟฮะดูไฟนะครับดูไฟ ไฟติดไหมไฟติดไหม ไฟไม่ติดเอาเบรกไม่เบรกไม่เบรกไฟท้ายติดไหมไม่ติด ไฟเบรกติดไหมเอาไฟถอยหลังไฟถอยหลัง ไฟถอยหลังติดไหมโอเคนะครับ อันนี้จะบกพร่องแค่ ไฟท้ายใช่ไหมไฟท้ายไม่ติดนะครับดูด้านหน้าบ้างด้านหน้า ด้านหน้าเป็นไงครับด้านหน้า ด้านหน้าไฟหน้าติดนะครับ ดูไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว เอาเลี้ยวขวาเอาเลี้ยวขวา ติดนะครับด้านนู้นลืมเปิดให้ดูดูหน่อยด้านนู้นหน่อยดูหน่อยด้านหลังด้านหลังอ่ะด้านหลังเมื่อกี้ลืมเปิดลืมเปิด นั่นแหละครับ อ่าโอเคครับดูด้านนู้นด้านซ้ายเลยซ้ายซ้ายไปด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยด้านหน้า ดับเครื่องฮะดับเครื่องดับเครื่องแล้วติดไมค์ติดไมค์ โอเคครับผม เราย้อนกลับมาดูทะเบียนกันนะครับทะเบียน ทะเบียนนะฮะก็ รถคันนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับนะถ้าเป็นภาษาคริสต์ศักราชก็ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ เราขายกันอยู่ที่นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับทักกันมานะครับผม ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สาม สี่ สอง ครับคันนี้ก็จะมีข้อบกพร่องนะครับนะก็มีหนึ่งสายพานนะดังอีดๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของมีไฟท้ายที่ไม่ติดใช่ไหมฮะไฟในเก๋งติดนะครับเดี๋ยวมาดูกุญแจให้ดูกุญแจนี่กุญแจใช้ได้ไหมกุญแจกุญแจ จะได้ดีไหมกุญแจนะครับเพราะว่ารถนี่เก่าก็เราก็สามารถนะฮะล็อกได้ไหมล็อกได้ล็อกได้เปิดได้ไหมนี่นะล็อกแล้วนะครับผม ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมขอโชว์โทนนิดนึงครับผมกระจกนะนิดนึงครับผมเดี๋ยวนะยังยังไม่ปิดการขายครับอีกขอแถมอีกนิดนึงครับพี่น้องครับผมดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มือหมุนกระจกปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บนี่เลยครับพี่น้อง อ่าเราล็อกเราล็อกนะ ล็อกปึ๊บ เปิดนะครับอันนี้เราล็อกเราลองฝั่งนี้ล็อกกุญแจนะฮะ ฝั่งนี้ล็อกกุญแจอ้าวล็อกไม่ได้ครับนอกจากล็อกตรงนี้ครับผมนี่ฮะนี่ไปแต่ช่วงเปิดกุญแจก็เปิดตรงนี้ได้เลยครับผมนะ ขอย้อนกลับมาบอกราคากันนะครับ เราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับมิตซูแอโรบอดี้ขับนิ่มขับไม่ดีไม่เชื่อครับพี่น้องท่านลองขับแล้วไม่ชอบไม่เชื่อนะครับเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับทักกันมา ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สาม สี่ สองหน่องครับผม แล้วขอบคุณมากครับสำหรับการรับผมครับปิดกล้องครับ